ป้องกันเบาหวานด้วยอาหาร 5 อย่างง่ายๆครับ ปัจจุบันนะครับประเทศไทยเนี่ยมีคนเป็นเบาหวานมากกว่า 5 ล้านคนครับ และที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือหลายๆคนนะครับเป็นตั้งแต่อายุยังน้อยเลยครับ วันนี้นะครับผมเลยชวนทุกคนมาดู 5 อาหารง่ายๆครับที่ช่วยเราป้องกันเบาหวานตั้งแต่เราอายุยังน้อยครับ สวัสดีครับผมพีทพี่รถจากเพจลืมป่วยเพจที่จะทำให้ทุกคนสุขภาพดีไปด้วยกันครับหลายๆคนนะครับคิดว่าเบาหวานเป็นเรื่องของคนที่สูงอายุครับแต่ในปัจจุบันนะครับคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยอายุน้อยลงเรื่อยๆเลยครับดังนั้นถ้าเรายังกินแบบเดิมๆเนี่ยความเสี่ยงก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำอาหาร 5 อย่างที่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ชัดเจนครับว่าสามารถป้องกันเบาหวานได้จริงจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ 1. ข้าวโอ๊ตข้าวโอ๊ตนะครับเป็น superfood ที่ยอดเยี่ยมในการป้องกันเบาหวานครับเพราะในตัวของเขานะครับจะมีดัชนีน้ำตาลที่ต่ำมากๆและข้าวโอ๊ตนะครับจะมีเบต้ากลูแคนซึ่งเป็นใยอาหารที่ละลายน้ำได้ครับช่วยชะลอการดูดซึมของน้ำตาลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเรานะครับไม่พุ่งสูงเร็วขึ้นครับและยังช่วยเพิ่มความไวของเซลล์ต่ออินซูลินอีกด้วยครับแต่ข้อควรระวังเลยก็คือพยายามหลีกเลี่ยงข้าวโอ๊ตสำเร็จรูปนะครับที่มักใส่น้ำตาลปรุงแต่งด้วยน้ำหรือนมไขมันต่ำลงไปครับ 2. ถั่วทุกชนิดครับทำให้เราคุมหิวอิ่มนานครับถั่วนะครับเป็นแหล่งรวมของโปรตีนใยอาหารและไขมันดีซึ่งทำให้คุณรู้สึกอิ่มนานและลดความอยากอาหารครับและที่สำคัญก็คือช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้ไม่ผันผวนได้ด้วยครับมีการศึกษานะครับที่ติดตามคนมากกว่า 3,000 คนพบว่าคนที่กินถั่วเป็นประจำเนี่ยมีความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานลดลงอย่างมีนัยสำคัญครับ 3. Apple Cider มีงานวิจัยนะครับที่รวบรวม 6 การศึกษาจากคน 317 คนพบว่า Apple Cider นะครับลดน้ำตาลในเลือดตอนท้องว่างครับและลดระดับฮีโมโกลบิน A1C ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ระดับน้ำตาลสะสมเฉลี่ย 3 เดือนในร่างกายครับวิธีทานก็ไม่ยากผสม Apple Cider 1 ช้อนโต๊ะกับน้ำเปล่า 1 แก้วให้ทานก่อนอาหาร 15-30 นาทีครับเริ่มจากปริมาณน้อยๆแล้วค่อยๆเพิ่มก็ได้ครับแต่ไม่ควรกินเกิน 4 ช้อนโต๊ะต่อวันนะครับ 4. ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงเพิ่มความไวต่ออินซูลินขึ้นครับโดยเฉพาะสตรอเบอรี่บลูเบอรี่และราสเบอร์รี่ผลไม้เหล่านี้อุดมไปด้วยแอนโทไซยานินและโพลีฟีนอลครับซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังมากๆครับการวิจัยในปี 2017 นะครับพบว่าการกินโพลีฟีนอลจากสตรอเบอรี่เป็นเวลา 6 สัปดาห์นะครับช่วยเพิ่มความไวของเซลล์ต่ออินซูลินในกลุ่มคนที่มีน้ำหนักเกินครับซึ่งวิธีกินก็ไม่ยากครับผมเราสามารถเอาไปผสมในพวกข้าวโอ๊ตกับโยเกิร์ตกินรวมกันเลยก็ได้ครับ 5. ปลาทะเลที่มีไขมันดี พวกนี้นะครับจะช่วยลดการอักเสบป้องกันการดื้ออินซูลินได้ครับโดยเฉพาะปลาแซลมอนปลาซาดีนและปลาแมคเคอเรลปลาเหล่านี้นะครับอุดมไปด้วยกรดโอเมก้า 3 ครับที่ช่วยลดการอักเสบทั่วร่างกาย ซึ่งการอักเสบเรื้อรังเนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่งของการดื้ออินซูลินและการเกิดเบาหวานครับมีการศึกษานะครับพบว่าคนที่กินปลาทะเลเป็นประจำนะครับมีความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานลดลงถึง 15% ครับและช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ครับแต่ควรปรุงด้วยวิธีการย่างการนึ่งนะครับหลีกเลี่ยงวิธีการทอดจะดีที่สุดครับนอกจากอาหาร 5 อย่างนี้แล้วนะครับเราควรเพิ่มการกินไฟเบอร์มากขึ้นจากการกินผักผลไม้ที่มากขึ้นโดยใน1จานอาหารที่ผมอยากแนะนำนะครับก็คือให้มีผัก 50% มีแป้งแค่ 25% และมีโปรตีน 25% ครับและการดื่มน้ำนะครับพยายามดื่มน้ำเปล่าเป็นหลักพยายามหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำหวานครับและที่ผมเน้นย้ำประจำเลยครับในทุกคลิปก็คือการนอนหลับให้เพียงพอให้ได้ 7-9 ชั่วโมงครับเพราะการนอนไม่พอจะทำให้เราหิวผิดปกติและเพิ่มความอยากกินของหวานได้ครับและที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือการตรวจสุขภาพเป็นประจำครับเราจะได้รู้ว่าเราควรลดหรือปรับปรุงอะไรเป็นพิเศษครับก่อนที่มันจะสายเกินไปจริงๆแล้วเนี่ยการป้องกันเรื่องเบาหวานเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยครับเพียงปรับปรุงพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆเท่านั้นครับพยายามทานผักผลไม้ไฟเบอร์ให้มากขึ้นหรืออาหารที่ผมแนะนำนะครับอย่างเช่นข้าวโอ๊ตถั่ว apple cider ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่หรือพวกปลาทะเลนะครับก็พยายามกินให้มากขึ้นครับเพราะการป้องกันนะครับจะประหยัดกว่าการรักษามากๆครับเพราะเมื่อเราเป็นเบาหวานขึ้นมาแล้วนะครับเชื่อเถอะครับว่าเราจะดูแลตัวเองได้ยากมากขึ้นมากเลยครับ
ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกต่อสิ่งดีๆไปกับคนที่คุณรักนะครับ และสาระดีๆแบบนี้ยังมีอีกมากมายเลยครับ อย่าลืมกดติดตามลืมป่วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกสาระสำคัญ แล้วเราจะมีสุขภาพที่ดีไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ